ข้าวอยู่ข้างนอกเลยเด้หม้อเนี่ย หม้อออกมาแล้ว
ขึ้นคิดแบบว่าอยากกินแบบส่วนตัวเลยบ่ถ่ายนะ
พี่นกมาเข้ามาเร็ว
นั่งนั่งกินข้าว
นี่ข้าวเหนียวก็มี
แจ่วยังเนี่ย
แจ่วกินกับอันพริกสด
นั่ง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  จะไปใส่อีกเหรอ อ๋อ จาน เออ จานนะ
จานนี้พี่เนี่ยนก
ตำบักหุ่งกับปุ้น ไอ้นกเห็นพินมาเหรอ เห็นไหม
ไม่เห็น
บ่เห็นแล้วบ่
ยัง กินข้าวเด้อ เอฟซี กินข้าวกันเด้อจ้ะนะ กินข้าว กินข้าว ไปถามพ่อแล้ว พ่อบอกว่าอยู่บ้านทั้งวันไม่เห็นมีอะไรเลย
ยังไม่มา ยังไม่มา
อร่อย มึงใส่น้ำตาลหน่อยอ่ะเนี่ย
อะไรเนี่ย ใส่น้ำตาล
เจ้าก็กินหวานน่าจะเป็นเบาหวาน
เหรอ
กิน ฉีดยา กินข้าวฉีดยา
ฉีดไปแล้วยาเมื่อเช้าตี 4
กินยา
กินยา
กินข้าวก็กินยา
นั่น เอาก็
เอาอะไรโยม
เดี๋ยวนะโยมนะ เทศน์อีกแล้ว เอฟซี แต่กินข้าวเข้าปากนะ น้องไปดูคลิปนะน้องนัทจ้า ขอบคุณค่ะพี่มาสมบัติ
เอารถ เอาโค้ก กินน้ำ
รดน้ำโค้ก
รดน้ำโค้ก โอ้ เอฟซีโดนเทศน์แล้ว โดนน้ำโค้ก ก็ตายดอก ตายรู้เอง
หลังๆ มาโดนสองคนเลยเจ้า ทั้งนกทั้งข่อยครับ
บ่ตายดอก กินห้าไป
ลูกข้าวเหนียวนะ
ตายไอ้ที่เก่าแล้ว
ตายคือเก่าแล้ว ถ้ามันจะตายเนาะ
แล้วอังอด อังโค้ก
อดน้ำโค้ก เอา เดี๋ยวจะอดให้ วันละขวดก็พอเนาะ ได้ไหม ต่อรอง
ขวดใหญ่แล้ว หนักกว่าเก่าอีกบาดนี้
ได้ปะ
ปกติกินขวดน้อย บาดนี้นำขวดใหญ่เลย
เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเด้อว่า เดี๋ยวขึ้นไปทำข้างบน
มันน่ะผักอันไหนพี่เบียร์ อันนั้นมันใส่บ่ได้แล้ว หลายมื้อแล้วเด้
ผักอยู่นี่ ไม่มีผักเลย นี่มีต้นหอมอยู่
นี่
ผักอะไร
เป็นอะไร
มีแต่นั่นอะไรนะ
กะหล่ำในนี่ก็มี
ผักกาดขาว
รส กิน
เดี๋ยวจะพาขึ้น เดี๋ยวลงคลิปก่อน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
ลดน้ำตาล ลด
ลดน้ำตาล ลดของหวาน โดนเทศน์อีกแล้ว โอเค จัดไป โอเค
เราจะเถียงหมอเด้อ
อย่าเถียงหมอเด้อ เออ
หมอด่าเด้อ เอฟซีเด้อ น่ากิน น่ากิน มา มา เอฟซีนะคะ กินข้าวเด้อ แซ่บจะตาย
มันลงไปได้ดีเจของเพื่อนมาก่อน
คุยโทรศัพท์
พี่เดย์ได้จัดมาขึ้น
คุยโทรศัพท์ ครับบอกได้มาลัยป่ะ ไม่รู้ถามมายัง ได้ไหม ได้มาลัยออนไลน์ไหม
ดีเดย์ป่ะ ได้
เอาเยอะมาก
ได้อยู่
โอเค
บอกว่าเรารู้
อยากกินลูกชิ้นเท่านั้นว่าผู้ใดอยากกินลูกชิ้น
มา มา มาซื้อลูกชิ้นนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อ นะคะ พี่ลิต้านะคะ ทักไลน์พี่นัทมานะคะ 082 นะคะ 672 7096 นะคะ 1,550 ค่ะ พร้อมส่ง
น้ำ
น้ำเปล่า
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 ขอกินหน่อย เดี๋ยวลงแดงตายอีก ไม่ได้กินอ่ะ